กันดาค่ะ เป็น content creator ของ GandaGanda ค่ะ เราก็มีมุมที่แบบทั้งเป๊ะ แล้วก็มีมุมที่แบบเฮ้ยเหนื่อยมาก เบื้องหลังที่ไม่เห็นแล้วคะอยากเจอกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็ต้องหาสิ่งที่แบบว่าทำให้เราไม่เครียด มีความสุขดูแลตัวเองดีๆ ค่ะ ชอบเล่นโยคะมากทำให้เราหายเครียดและหายเหนื่อยจริงๆ แล้วทำให้เราดูเด็กลงค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเราต้องดูแลตัวเองในเวลาที่แบบเรามีเวลาน้อย หาครีมดีๆสักตัวหนึ่งเอาให้อยู่อะเวลาทำงานมาเนี่ยเหนื่อยๆอะมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ คือได้ลองเยอะมาก มีทั้งตัวที่เราแบบชอบได้ไปต่อ กับตัวที่แบบไม่เอาแล้ว ล่าสุดก็ได้ลองตัวหนึ่งค่ะที่ใช่แบบใช่เลย Future Solution LX Legendary Enmei Cream พอได้ลองก็เซอร์ไพรส์ในผลลัพธ์ เนื้อสัมผัสมันพิเศษอะชอบ texture ที่ลื่นเนียนนะคะ แล้วก็ rich เข้มข้น มันนุ่มละมุน แล้วก็ลื่นไปกับผิว มันเหมือนเราแทบจะไม่ต้องใช้แรงยกเลย มัน smooth มาก แล้วกลิ่นคือหอมละมุน หอมหวานดอกไม้ค่ะทาแล้วรู้สึกแบบ feel good หายเหนื่อย เอาจริงๆนะ เหมือนเราได้มาร์กหน้าเลยอะมันใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ เนื้อเข้มข้นจริงๆ แล้วพอทาเสร็จอะค่ะ ชอบ feeling ตอนที่แบบอย่างเงี้ย มันมีความแบบ เฮ้ย แก้มเด็กอะ เรื่องของเรื่องคือไปรู้ประวัติมาอีกว่าส่วนผสมอันเนี้ยมันมี 2 ตัวค่ะ ที่เราฟังแล้วแบบว้าวอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันแบบยิ่งเลอค่าขึ้นไปอีก อันแรกนะคะเป็น Enmei Herb คือใน 1 ปีเนี่ยจะมีแค่ 5 วันเก็บใบได้ดีที่สุด แล้วก็เส้นไหมเขียว สมมุติว่าถ้ามีล้านเส้นในโลกนี้จะเจอไหมเขียว 1 เส้น ฟังแล้วแบบ มันเลอค่ามาก มันทำงานคู่กันได้ดีมาก Enmei Herb อะช่วยในการแบบยืดอายุผิวเหมือนทำให้เราเด็กลง เส้นไหมเขียวอะค่ะทำให้มันมีออร่าผิวมันดูฟูดู glow ขึ้น มันดีต่อใจค่ะ แล้วพอทาแล้วมันก็รู้สึกได้จริงๆ เรายอมลงทุนกับครีมดีๆ ไปเลยค่ะ เซรั่มครีม จบทำงานได้ต่อมั่นใจในหน้าไปเลยค่ะ บางทีหน้าสดนี่คือเราก็ไม่กลัวแล้วอะจะทำอย่างนี้ได้ skin ต้องมาก่อนค่ะ